โอเคครับก็วันนี้นะจัด ID ราคาเบาๆนะครับมาขายให้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 590 บาทนะครับ เป็น ID ระบบ Android นะ ก็ เพชรทองตามคลิปนี้เลยนะ สำหรับการ์ดตัวละครนะครับผมพร้อมเล่นเลยราคาโคตรถูกตัวนี้ มีราชาหนูยิ้มนะครับ บาลอนนี่ ตัวนี้ดูดสลายป้องกันนะ แล้วก็มีหมาป่ารีมัสครับผม2ตัวเลย ไปรษณีย์เรือบัง ดาร์คลูเซียนะ มีรีมัสธรรมดา การ์ดมีประมาณนี้เลยนะครับผม การ์ดเยอะ ก็ใครที่งบน้อยนะครับ อยากได้ดีไปปั้นต่อนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้เลย ราคานะครับ 590 บาทนะครับผม คุ้มแน่นอนตัวนี้ การ์ดเอสบวกเยอะมากครับ นี่ เพียบเลยนะ การ์ดเอสบวก มีบอก ไอ้หนุ่ยหินด้วยนะครับ นี่การ์ดเก่าการ์ดแรนะ อัญมณีตามนี้เลย ต่อไปนะครับเป็นจี้เครื่องรางนะ จี้ก็ พร้อมเล่นนะครับผมมี ประมาณนี้นะ คือบอกเลยนะครับว่ายังไงก็ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะ คุณก็ได้ของไปหมดนี่เลยนะครับ ในราคาเพียง 590 บาทเท่านั้นนะ นี่ ออปชั่นพร้อมเล่นเลย ป้องกันก็มีนะครับโอเคมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูลูกเต๋า ลูกเต๋านะครับ มีอยู่2ลูก สำหรับใครที่สนใจซื้อนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลย